สำนักข่าว The Guardian รายงานว่าทีมวิจัยขององค์การอนามัยโลกจะเดินทางไปยังเมืองอู่ฮั่นในเดือนหน้าเพื่อตรวจสอบว่าเหตุใดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่จึงสามารถแพร่จากสัตว์ไปสู่คนได้ และเชื้อที่ว่านี้เริ่มแพร่จากเมืองอู่ฮั่นจริงหรือไม่นะครับ
We don't want to give the impression that we are going there to check something. It's not like a control mechanism. It's more, as I said, a team effort with some Chinese colleagues
ฟาเบียน ลิน เดอร์สนักชีววิทยาประจำ
to help identify the necessary next steps.
สถาบันโรเบิร์ต คอช ในเยอรมนี และหนึ่งใน 10 บุคลากรของทีมภารกิจนี้ ระบุกับสำนักข่าว Associated Press ว่าทางกลุ่มจะทำงานร่วมกับนัก
And so the big scope is to try to find out what happened, so how the virus jumped from which animal to perhaps an intermediate host and then to humans, to reconstruct this scenario.
วิทยาศาสตร์ของจีนเป็น เวลา 4-5 สัปดาห์ โดยทีมงานของ จีนนั้นจะมีบทบาทนำ ในการวิจัยครั้งนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อนะครับว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เริ่มแพร่ระบาดจากสัตว์ โดยเฉพาะค้างคาวก่อนที่จะระบาดไปยังมนุษย์ โดยพบผู้ติดเชื้อคนแรกที่เมืองอู่ฮั่นเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และพบว่าการติดเชื้อนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับตลาดค้าสัตว์ในเมืองอู่ฮั่นดังกล่าว จนถึงขณะนี้มีผู้ติดเชื้อไวรัสที่ว่านี้แล้วมากกว่า 73 ล้าน4แสนคนทั่วโลก และเสียชีวิตแล้วมากกว่า1ล้าน6แสนคนนะครับ ประเด็นที่ว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เริ่มระบาดจากแหล่งใดกันแน่นั้นกลายเป็นประเด็นฉุดชนวนความเชื่อแบบสมคบคิด และข้อกล่าวหาว่ามีการปกปิดข้อมูล และยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนทวีความตึงเครียดมากขึ้น ขณะที่ทางการจีนพยายามปิดบังการระบาดในระยะแรก รวมถึงกักตัวนักข่าวพลเมือง และลงโทษแพทย์ นอกจากนี้ยังมีรายงานที่ว่าทางจีนไม่ให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกในการตรวจสอบในจีนเท่าที่ควร ซึ่งก็ล้วนทำให้ประเด็นเรื่องนี้ดุเดือดมาตลอดทั้งปีนี้นะครับ ส่วนทางด้านทางการจีนและสื่อของรัฐบาลจีนก็พยายามเผยแพร่ข้อมูลว่าเชื้อโคโรนาไวรัสไม่ได้เริ่มระบาดมาจากจีน รวมทั้งรายงานข่าวถึงการพบเชื้อไวรัสระยะแรกในอิตาลี แม้ว่าตัวผู้วิจัยเองจะระบุว่าข้ออ้างนี้เป็นโฆษณาชวนเชื่อก็ตาม โดยสื่อ The People's Daily ของทางการจีนระบุในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะครับว่าข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ล้วนบ่งชี้ว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ไม่ได้เริ่มระบาดจากเมืองอู่ฮั่นแต่อย่างใด